จริงเหรอ
จริงเนาะจริง
เอออันว่าจริง แต่บทเราเนี่ย ลองไหม
ยาวไป ได้น้องแอนเป็นคนขายใช่ไหม
ใช่
ว่ามา
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ขอ ช็อกโกแลตกล่องนึงค่ะ
อ๋อ <laughs> ซื้อให้แฟนวาเลนไทน์เหรอคะเนี่ยอินเทนจริงเลยนะคะเนี่ยคุณน้องอ่ะ
ค่ะแต่ว่ารู้ละเอียดแล้วนะคะหนูอาย
ไม่ต้ององต้องอายหรอกค่ะแหม ไม่ต้องยงต้องเหยียบหรอกค่ะแฟนพี่ก็ชอบเหมือนกันเปรียบเลยค่ะ
ไม่เหมือนกันหรอกค่ะแฟนหนูเขาบอกนะคะว่าเขาขาดไม่ได้เลยค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอคะ
หนูนะคะ ล้อเล่นค่ะล้อเล่นค่ะคือแฟนหนูนะคะอะไรนะคะคือที่ต้องซื้อมาก็เพราะเขาละค่ะแฟนหนูนะคะเขาบอกว่าใช้อันนี้นะคะแล้วจะปึงปังเลยค่ะ
เหมือนแฟนพี่เลยค่ะคุณน้องชอบจังเลยค่ะช็อกโกแลตเนี่ยต้มสดแตงโมส้มโออะไรเนี่ยไม่เอาเลยนะคะ
อ๋อแล้วยังไงต่อคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ว้ายเหมือนอ๋อต้องเหมือนแฟนเราว้ายเหมือนแฟนหนูเลยค่ะบางทีไปคุมงานก่อสร้างเหนื่อยๆยังไม่วายเว้นขอแล้วขออีกค่ะ
ขอเหรอคะ
ขอตังค์ซื้อน้ำนะ ไอเราก็ไม่กล้าปฏิเสธนะเราก็จะจ่ายทุกถ่ายทุกทีเลยเหรอ
แฟนคุณน้องเป็นวิศวกรเหรอคะ
ใช่ค่ะหล่อด้วย
โอ้เหมือนกันเปียบเลยค่ะแฟนพี่ก็เป็นวิศวกรหล่อเหมือนกันไม่น่าเรารสนิยมเราเหมือนกันเลยนะคะคุณน้องคุยกันถูกคอเลยค่ะ
โอ้ย ใช่ค่ะพูดนี้นะคะอะไรนะคะอะไรนะคะหรอคะอู้แต่แบบอาชีพนี้ไม่ค่อยมีเวลานะคะบางอะไรนะคะ
เจอกัน
เจอกันวันเว้นวันออกต่างจังหวัดก็บ่อยนะคะนี่เพิ่งไปกระบี่มาเองค่ะคุณพี่
กระบี่เหรอคะ
ค่ะ
แฟนพี่ก็เพิ่งไปค่ะมาหาคุณพี่วันเป็นวันเหมือนกันคุณน้อง
อ๋อ
อะไรต่อวะ วงการนี้ก็ทำอะไรคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ อะไรเนี่ยอ๋อ
สงสัยแฟนเรา
สงสัยแฟนเราสองคนคงทำงานที่เดียวกันนะคะ
สมาน engineer อะค่ะแฟนพี่ทำงานที่นั่น
ว้าย บังเอิญมากค่ะหนูแค่พูดเล่นนะคะไม่คิดว่าจะจริงนะคะคุณพี่แฟนหนูทำที่นั่นค่ะ
ได้แล้ว โลกกลมจริงๆเลยค่ะคุณน้องคุณน้องนี่คุยถูกคอพี่มากเลยคุณพี่ไม่คิดตังค์แล้วกันนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นของขวัญให้คุณ
โอ้ย
แบบให้แฟนคุณน้องวันไทยเลยแล้วกันค่ะ
จะดีเหรอคะเอางี้แล้วกันค่ะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงหนูไปออฟฟิศแฟนบ่อยๆอะค่ะคุณพี่อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคุณพี่มั้งไหมคะ ไม่ทราบแฟนคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อสมศักดิ์ค่ะ
สมศักดิ์ ที่ผิวคล้ำๆสูงๆแน่ชื่อบัวเผื่อนปะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณน้องรู้ได้ไงคะเนี่ย นั่นแหละค่ะแฟนพี่เอง
โทษนะคะ พี่ชื่อมะขินหรือเปล่าคะ
อ๋อค่ะคุณน้องรู้ได้ไงคะเนี่ยคุณพี่ไม่ได้พูดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ อีมะเข็น
อะไรคะคุณน้องจู่ๆก็ด่าคุณพี่ทำไมคะเนี่ย
พี่สั่งนะผัวค่ะ
อ๋อ อีส้มจี๊ดกันนี่เองอีส้มเน่าอีน้ำส้มสายชู อีนั่นอี
ไม่ไหวแล้วตัวมันนั้นแล้วน้อยหน่อยแม่ขอตบให้อิ่มแทนข้าวหน่อยเฮ้อะ
อ๋อตอนนี้อินแทนค่ะ
โอเค ยาวมากเลยว่ะ
มันจะสลับกันนะเนาะ เนี่ยแอนกำลังอยากรู้ว่า ทำไมไม่รับสักทีของแอนอะ
อืม
แอนร้องก็จะอีกใช่ปะ
อืม
ตีความยากกว่าผู้หญิงกับผู้ชายไง มันเหมือนเป็นผู้หญิงที่บอกผู้ชายคนเดียวกันใช่ปะ หรือว่าละแอนก็มีของแอนอยู่
ใช่เขาก็มีของเขาแล้วก็คุยด้วยกันคุยกัน
อีก็มีของเขาแต่เรา หัวอกเดียวกันปะ
อืม
แล้วก็ถามว่าทำไมไม่รับสักทีอะไรเงี้ยปะ
เดี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นเหมือน feel เพื่อนกันอะ แล้วก็แบบ บอกผู้ชายบอกแฟนตัวเองอะ แบบเออเป็นเหมือนกันเลยเออเป็นเหมือนกันเลยอะอะไรเงี้ย
เออเหมือนหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะประมาณนี้นะ
กับเฮียอีกเพลงหนึ่งก็ตามเนื้อเลยแบบโชคชะตาแบบเรามันรักกันรักกันหวั่นชื่ออะไรเงี้ยเนาะ
อืม แล้วใครช่วยดูเพลงนี้หน่อยดิ นี่
เจ๊กับพี่ออฟเหรอ
เออ คือแบบ
อืม
feel แบบ
อยากรู้แต่ไม่อยากถาม
ทั้งคู่เหรอ เพราะว่าแม็กเนี่ยดูดิผู้ชายก็พูดเหมือนกันว่า
ให้ถามดีสักกว่า
ไม่ถามยังดีสักกว่า
ไม่มันเป็น feel เพื่อนไง
ก็กลัวถ้าถาม
เออเออคือเพื่อนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กลัวถามไปแล้วแบบเฮ้ยจะเป็นเพื่อนไม่ได้อีกเลยไง
เออ ใช่กลัวมันไป
หมายถึงเราก็รู้สึกเขาก็รู้สึกใช่ป่ะก็เลยไม่อยากจะถามกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
กระทบกระทั่ง
ใช่
ป่ะ
คือเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนมีอะไรกั้นอยู่แล้วถามตัวเองอะ เธอจะมีใจหรือเปล่าเธอเคยมองมาที่ฉันหรือเปล่า ทีแล้วเป็นอยู่นั้นนึกออกปะเหมือนแบบพร่ำเพ้อ
อืม
แต่เราต้องร้องด้วยกันไง
เพลงนี้เข้ามาก เข้าคนนี้ก็ออฟมาก
แบบก็คือ
มันเสียงเหรอ
อืม
หมายถึงว่า ความเป็นเพื่อนไง แต่เราก็บวกการคิดเพิ่มขึ้นไปอีกโดย่
ใช
เออ
การคิดให้แบบเราอยากรู้ว่าเขาชอบเราไหมแต่เราจะถามดีไหมกลัวความเป็นเพื่อนแตกหายไปอะไรเงี้ย
เออ
โอเค
พี่ออฟก็ต้องคิดแบบนี้ไง
อืม
แต่คือความเป็นเพื่อนมันอะไรได้อยู่แล้วไง
อืม
เออ
มันก็เหมือนแบบ
แต่มันอาจจะมันก็คงตีไม่ยากหรอก
เออลึกกว่านี้นิดนึง
ขอดูด้วยนิดนึงได้ไหมครับ
คือ เออ แต่มันจะไม่ใช่อารมณ์เศร้าใช่ป่ะ
เออหึเศร้านะเศร้าเหมือนกันอ่ะ
ตรง เศร้าป่ะตรงเนี้ยมันเหมือนมันขัดแย้งอะ
เนื้อว่าอะไร
แต่อันเนี้ยแบบ นึกออกป่ะตรงเนี้ยจะเศร้ามาก แต่ไม่อยากถาม กลัวรักมันไม่ไหว
มันก็ไม่เชิงหวานชื่นเนาะพี่แม็กเนาะ
แต่หมายถึงว่าการที่มันได้มาเป็นเพลงคู่คือนี่กับออฟเนี่ยมันทำให้ภาพชัดเจนขึ้นไงหมายถึงว่า
เออในเพลง
เออมันทำ
ให้มีอีกคนนึงขึ้นมา
เออทำให้เรารับส่งกันบนเวทีมันจะง่ายไงถ้าเกิดว่าเราคิดไปตามแบบ
เนื้อเลย
เออ ห้ามเขินกันนะเว้ย
เราไม่เขินอยู่แล้วไม่ใช่เขินอะไร
ไอออฟอะ
ไม่รู้
เออ
แล้วมันจะเขินอะไรไม่มีอะไรต้องเขิน
ไม่รู้
มันเขินเหรอ
ก็ pass the love forward เห็นไหม
ไม่เห็นเราไม่รู้ว่ามันเขินหรือเปล่าแต่เรารู้แต่ว่ามือมันเย็นมือมันแบบ ไม่รู้เว้ยเอา
เออเออ
แต่เราว่าถ้าฟิลมาเราก็คงไม่เขินแล้วอะ
อืม
ไม่เขินหรอกมันก็
แล้วมันเป็นผัดกันร้องด้วยใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นก็คือต่างฝ่ายต่างอาจจะแบบรู้สึก
แต่ว่าตรงนี้นี่ประสาน
เหมือนกันแต่แบบต่างฝ่ายต่างก็ไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยเพราะกลัวจะเสียความสัมพันธ์ที่แบบ
อืมอืม
เป็นเพื่อนที่ดีกันด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย อีกเพลงหนึ่งอะ
4 minute
ชัดป่ะ
4 minute ก็ชัดแต่ว่าแบบด้วยการที่มีท่าเต้นก็อาจจะแบบ ไม่อยากสื่อไปในแนวทางที่มัน เกี่ยวกับ อย่างนั้นเยอะ อาจจะแบบสื่ออีกทางหนึ่ง
อืมก็เหมือนแบบ
แต่มันมีท่าเต้นก็เลยไม่ซีเรียสมันเป็น
เหมือน Let's Party Let's Party อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่มาด้วยกันแหละแบบสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น
อ่า
feel นี้มากกว่า
อืมอืม แต่ว่าเพลงนี้มันคงไม่ต้องเน้นความหมายอะไรมากฮะ
อืม
เต้นให้แข็งแรงแล้วร้องกันให้มันอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
ใช่ใช่
เหมือนเจ้กับเฮีย ชวนทุกคนใช่
อืม
อืม
เฮ้ยมีเวลาอีก4 นาทีแล้วจะเก๊กอะไรกันมาเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าประมาณเนี้ยเราจะคิดประมาณนี้นะ
อืม
อืมดีกว่าทั้งหอจะได้สนุก
อืม อย่าไปเอ็กกันเลย
อย่าลึกเลย
อืม